มีอาหาร สิบสาม ชนิดที่ช่วยแก้ปัญหาเรื่องไข้หวัดใหญ่และทำให้ร่างกายเรามีภูมิต้านทานมากขึ้นได้ วันนี้เรามาติดตามรับฟังกันนะคะ ช่วงนี้ก็จะพบอุบัติการของเด็กหลังเปิดเทอมนะคะ ก็จะมีปัญหาเป็นไข้หวัดทั้งธรรมดาและไข้หวัดใหญ่นะคะ วันนี้ขอนำเสนอนะคะ เรื่องราวของไข้หวัดใหญ่และไข้หวัดธรรมดาแบบสั้นๆนะคะ และเราไปติดตามรับฟังรับชมเพิ่มเติมได้ที่ อี พี เก้าสิบหก ที่ YouTube Hug Health and Herb นะคะ ท่านก็จะได้เนื้อหาสาระแบบครบถ้วนมากขึ้น ไข้หวัดใหญ่เป็นโรคติดต่อทางเดินหายใจเกิดจากเชื้อไวรัสที่เรียกว่า Influenza นะคะ แล้วก็ในกรณีที่ฉีดวัคซีนแล้วก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้อีกประมาณ สี่สิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับภูมิต้านทานของไข้หวัดแต่ละคนนะคะ ไข้หวัดธรรมดานะคะ เกิดจากเชื้อกลุ่มไรโนไวรัสหรือโคโรนาไวรัสนะคะ นี่คือความแตกต่างกันนะคะ ส่วนอาการก็คือถ้าเป็นไข้หวัดใหญ่ก็จะมีไข้สูงมากนะคะ สูงบางคนจนชักได้นะคะ ก็ต้องระวัง มีปวดหัวปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อนะคะ อ่อนเพลียมาก ไอรุนแรงเจ็บหน้าอกด้วย ส่วนไข้หวัดธรรมดาก็มักมีไข้ต่ำๆ คัดจมูกน้ำมูกไหล จามเจ็บคอนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ถ้าการรักษานะคะ ก็คือรักษาตามอาการทั้งไข้หวัดใหญ่และไข้หวัดธรรมดานะคะ แต่ถ้ามีติดเชื้อแทรกซ้อนก็ต้องระวังนะคะ ส่วนในกรณีของไข้หวัดใหญ่ก็ต้องระวัง เพราะว่ามีอาการคล้ายกับไข้เลือดออกด้วย ดังนั้นยาที่ต้องห้ามทานก็คือกลุ่มแอสไพรินและไอบูโปรเฟน เพราะว่าอาจจะทำให้ทางเดินอาหารมีเลือดออก แล้วทำให้ตรวจวินิจฉัยโรคยากนะคะ ถ้าเป็นไข้เลือดออกเราต้องช่วยให้ทันนะคะ นี่คืออุบัติการสำคัญนะคะ ในการป้องกันตนเอง ก็จะแนะนำสมุนไพรทั้ง สิบสาม ชนิดแบบสั้นๆ ไปฟังเพิ่มเติมที่ อี พี เก้าสิบหก นะคะ ที่ YouTube Hug Health and Herb อันตัวแรกก็คือฟ้าทลายโจรนะคะ ตัวที่สองก็คือหอมหัวแดง ทานได้ทั้งสดหรือแบบทุบมาใส่ผ้าแล้วห่อไว้บริเวณหัวนอน ก็ช่วยให้โล่งจมูกดีนะคะ แล้วก็กระเทียมนะคะ มีฤทธิ์ต้านการอักเสบทั้งเชื้อแบคทีเรียเชื้อราและไวรัสนะคะน้ำมะพร้าวช่วยแก้การอ่อนเพลียนะคะ ทำให้เจริญอาหารได้ดี เพราะมีสมดุลของเกลือแร่อยู่ในน้ำมะพร้าวด้วย ชาร้อนก็ลดการอักเสบของเชื้อแบคทีเรียในช่องคอ แล้วก็แค่แก้ไข้หวัดได้ด้วยนะคะ ส่วนตัวต่อมานะคะก็คือน้ำผึ้งนะคะ ก็เป็นสารให้ความหวานที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพดีกว่าทานน้ำตาลเยอะเลยนะคะ เวลาไม่สบายอย่าทานน้ำตาลนะคะ ยิ่งจะแย่ลงนะคะ ขิงก็มีรสเผ็ดร้อนนะคะ แก้คลื่นไส้อาเจียนและลดการอักเสบได้พริกก็มีสารแคปไซซินนะคะ ช่วยให้จมูกโล่งบรรเทาอาการเจ็บปวด แต่ว่าอย่าทานเยอะ เพราะว่าอาจจะระคายทางเดินอาหารได้ ส่วนกล้วยนะคะ มีรสอ่อนหวานอ่อนนุ่ม เคี้ยวง่ายแล้วก็ย่อยง่ายด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยแก้ปัญหาในเรื่องท้องผูกในคนที่มีปัญหา ส่วนท้องเสียก็ช่วยแก้ได้ ส้มเขียวหวานมีวิตามินซีสูงนะคะ แก้หวัดนะคะ แล้วก็เราสามารถรับประทานได้ง่ายๆ มะขามป้อมก็มีวิตามินซีสูง ช่วยกระตุ้นภูมิต้านทานขึ้นมาแก้ไอและขับเสมหะได้ดี ส่วนข้าวโอ๊ตนะคะ เป็นอาหารที่ย่อยง่ายและให้พลังงานได้ดี มีไฟเบอร์สูง วิตามินและธาตุครบถ้วน แนะนำให้รับประทานเป็นอาหารเช้าในคนป่วยนะคะ จะทำให้ทานง่ายขึ้น แล้วก็ย่อยง่ายขึ้นนะคะ ส่วนตัวสุดท้ายค่ะคือมะนาวมะนาวเนี่ยสุดยอดอยู่แล้วนะคะ สามารถปกป้องบรรเทาการเจ็บคอแก้ไอลดเสมหะได้นะคะแล้วก็ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระอีกเยอะนะคะก็ฝากติดตามต่อคลิปเต็มๆนะคะที่ อี พี เก้าสิบหก นะคะ YouTube Hug Health and Herb นะคะท่านก็จะได้รับทราบรายละเอียดทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งค่ะสวัสดีค่ะ